โอเคครับ มามันพร้อมแล้ว
เพื่อนแค่หนึ่งคนนะ
ไอ้ควยมาดิ
มีมีมีได้ยินมีพอยต์ติมเมอร์แล้ว <coughs> มันพร้อมแล้วเราพร้อมเหมือนกันพี่วินมายัง
ยังยังเขาเกิดอุบัติเหตุเขาแจ้งห้องลาเมื่อกี้
เต้เต้สองหนึ่งเก้าเต้เรา
ไม่เป็นไรมึงไหวแล้วสี่สิบชนสี่ห้ามึงก็ไหวมาแล้ว
เก้าหนึ่ง
ตรงเนี้ยทำให้เต็มที่ไก่นางสู้ไปสู้
สู้ มาดิเฮียไม่เฮียหรอก
ฟังนะเว้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรสัตว์
เล่นหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โซนไว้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 
เนี่ยเนี่ยลงตรงป้ายเนี่ยเพื่อนตรงป้ายเนี่ยตรงป้ายเนี่ยตรงป้ายตรงป้ายเนี่ยตรงป้าย
ไอ้นางลงตรงป้าย
ฟังนะเว้ยเก่งเฮียนี่มีอะไรสัตว์ขอไปไปหอพี่ตาไอ้เฮีย ลงลงลง
ลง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 ใครอยู่ในวอลลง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 ตรงป้ายลงตรงป้ายลงตรงป้ายลงตรงป้าย ลงตรงป้าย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 
ลงตรงป้ายลงตรงป้ายเพื่อนไก่ดังไก่ดังไปลงตรงป้ายปืนเล่นบนรถ
มามามาดังขึ้นไป ไปนั่งรับเพื่อนหน่อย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  มึงเอาไอ้พวกรับหลังนี้สัตว์
ตาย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 
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เอาศพไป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  เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
เหี้ยกาแกงกาไอ้เหี้ย กากินามันลงตรงกลาง
กากินาเอาศพมันไปกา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 ก ากินาเล่นด้วยกัน
โทษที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  กากีนางเล่นกับเพื่อนกากีนางเล่นกับเพื่อน
กากินากักศพด้วยกากินา
เดี๋ยวชี้ไหวแล้วมันจะไปแล้ว ไปเล่นไปเล่น
ไม่ไหวแล้วยูซีมันกากมันไม่ได้ยินมันกาก
มันจะหมดแล้วกูอยู่มานานจะมีเหี้ยอะไร
คุยเลยสัตว์
ไหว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 
กากีนางเล่นกับเพื่อนกากีนางเล่นกับเพื่อน
กากีนางชุบเพื่อน
ไหวแล้วเว้ยเราไหวแล้วเว้ยไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วเว้ย
มึงใครสัตว์แต่งตัวเหมือนพี่กูมึงใคร
ส่งรถดิส่งรถได้เปล่า
เอาไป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 
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
เอาไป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 กักเอาไปกัก เฮียเดี๋ยวกูต้องไปตะโกนบอกเพื่อนแล้วมันรีหลังไฟเต็มเลย
จดทิ้งแล้วจดทิ้งไม่ต้องจดแล้วกูจดทิ้งเลยนะ
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยไม่ได้โต้ไม่ได้โต้ลงมาดิ
ไปไปไปเอา
ล่วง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 ไอ้บ้าล่วงไอ้บ้าบ้าแล้วประมูล
ชุบชุบพี่ฟ้าชุบชุบ
กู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 
ไอ้ฮีโร่เรือนไอ้ฮีโร่เรือนไปไหนไอ้เหี้ยตายร้องไปไหนแล้วไอ้สัตว์ไม่กินตัวปากดีไปไหนแล้วคุยดีไม่พูดเลย
พี่พี่เราต้องออกพี่เราต้องออก
ออกคุยอะไร
เราต้องออก
คุยอะไร
กลับมาเล่นด้วยกันไม่ได้กลับมาเล่นด้วยกันนี่เรา
ชูพี่โชว์ดิเอ้ยเดี๋ยวกูชูพี่โชว์เองเดี๋ยวกูชูพี่โชว์เองเล่นไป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 เอาพี่โชว์ไม่ตาย
เฮ้ยไปเล่นด้วยกันกินเอาไปหมดแล้วมาเล่นตรงกลางจะหมดแล้ว
เฮ้ยเล่นตรงกลางก่อนเล่นตรงกลางก่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนก่อน
ดันมาปิดมันดันมา
ไหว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 
ดันมา
เฮ้ยตามเสียงเสือไปตามเสียงเสือไปกูพี่ออกตามเสียงเสือไป เล่นไก่เฉินเล่นไก่เฉินเล่นไก่เฉินมาเล่นไก่เฉินมาเล่นไก่เฉิน
ควายอะไรควายอะไรเหี้ยควายอะไรสัตว์
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนไม้เพื่อน
ดึงเหี้ยอะไรดึงเหี้ยอะไร
กูโดนไม้เพื่อน
เหี้ยอะไรควาย
เพื่อนกูเหี้ย
เฮ้ย ท่าไม่ค่อยดีนะนี่
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆโรชิชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆ
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
ศูนย์รวมขี้แพ้ ศูนย์รวมขี้แพ้ศูนย์รวมขี้แพ้ขี้แพ้ชุบแล้ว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 ขี้แพ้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 
แตกแน่แกมึงแตกแน่ เหี้ยอะไรไหวไร
คุยกันหน่อยคุยหน่อย น้องเสือน้อง
ไปแต่รอ
ไปใต้เถอะ
ยัดมันดิยัดมันดิยัดมันดิ
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยควายไอ้ควายเหี้ยสายพาจริงแก๊งเฉียดไอ้ควายนะ
เฮ้ยเสียงไปหายเสียงไปไหนเหี้ยเสียงควายฮีโร่เรือไอ้เหี้ยฮีโร่เรือไอ้โง่เสียงไปไหนเหี้ยฮีโร่เรือเหี้ยหาตาชัย
เหี้ยเสียงมึงหายไปไหนเสียงหายไปไหน
เงียบทำไมเงียบทำไมควาย
ตรงนี้มึงไม่
มึงจะแตกควายมึงจะแตก
ไหวมึงไหวมึงไหว
ไหวไหวเหี้ยอะไรมึงดูหลังไฟพวกกูมึงดูหลังไฟพวกกูไอ้กระจอกใจตัวเองควายเหี้ยกระจอกเหี้ยมึงโง่จัดเลยแกโง่เหี้ยสนรวมหัวโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
พี่โรชิมึงไม่ไหวหรอกพี่โรชิมึงไม่ไหว
ไหวไหม มึงไหว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ด้านหลังเพื่อนอยู่ด้านหลังสองคนเพื่อนอยู่ด้านหลังสองคนเพื่อนอยู่ด้านหลังเพื่อนอยู่ด้านหลัง
มานี่มามานี่มามานี่มา
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
กูทำไม่ได้คุยกูแย่ดิ
มึงทำไร
มานี่มาแกงน้อง
ไปไหนมึงจะน้องไปไหน
คุยอะไรคุยอะไร
หมดแล้วหมดแล้วให้
ไปไหน
อุ้มเลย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 
เหี้ยสายไฟเหี้ยสายร้องไอ้คุย
ที่ไหนที่ไหนกัน
เว้ยเหี้ยเอ้ยอ่อนเหมือนเดิมไอ้สัตว์
เฮ้ยตะโกนบอกเพื่อนดิใครไม่ได้ทำอะไรซ่อมรถเลยใครไม่ได้ทำอะไรไปซ่อมรถเลยตะโกนบอกเพื่อนหน่อยดิ
พี่พี่ก้าวส่งพี่ก้าวส่งตรงตรงรถเยอะ
ไอ้ที่เดี๋ยวเยอะนะ
ให้คนชุบปล้น เอ ดีหน่อยปล้น เอ ดีปล้น เอ ดี
ปล้นมึงปล้นให้หมดเลยมึงปล้นให้หมดเลย
ให้หมดเลยปล้น เอ ดีทิ้งให้หมดเลย
มึงปล้น เอ ดีให้หมดเดี๋ยวกินังปล้น เอ ดีให้หมด
ที่รถที่รถที่รถมานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาคนนึงเดี๋ยว
นี่หลังเทสลาหลังเทสลา
ขึ้นรถมาคนนึงใครจะเอาศพขึ้นรถมา
นี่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 เลยมาแล้วนี่ตรงพี่นี่ตรงพี่ไหน
อยู่ซ้ายมือกากินังมึงอยู่ต้นมันรีตรงซ้ายมือล่างเฮ้ยมันฟังกูดี
ซ้ายมือด้านล่างนะหลูฟังเพื่อนฟังเพื่อนมารีอยู่ซ้ายมือด้านล่างนะหลูกากินัง
เอาศพตีมือไปเอาศพตีมือไปแล้วไปช่วยเพื่อน
ซ้ายมือด้านล่าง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 ไปช่วยเพื่อนดิใครไม่มีศพอ่ะ
มีมีถือศพถือศพให้ตาหน่อย เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนหมดยังหมดยังหมดยังมีอีกปะ
มันรีเพื่อนหนีใช่ปะ
ใครจับปืนไม่ต้องห่อนะมึงคาตีนะคนคนจับกูจับปืนอ่ะ
โอเคไอ้นี่ไงนี่พี่เพื่อนกูหายไปไหนเนี่ย
เอ้ยโลโลอันนี้แยกแยกห่อเลยนะบ้านเดี๋ยวต้องกลับไปช่วยนะ
รอคนแคสด้วยพวก
เอางี้เอางี้ตอนตอนนี้มีใครห่อยังตอนนี้มีใครห่อยังตอนกูไปหาที่เตรียมห่อขอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตะโกนบอกเพื่อนในไฟให้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไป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 บอกคนในไฟ
รีบรีบซ่อมรถแล้วอย่าเพิ่งห่อนะรีบซ่อมรถแล้วอย่าเพิ่งห่อนะรอฟังรอฟังซ่อมรถแล้วอย่าเพิ่งห่อนะ
ผม
มึงคาตีนไว้นะปืนอ่ะ
ฟังนะเว้ยฟังฟังนะใครที่มีศพแล้วไปหาที่ปลอดภัยรอห่อรอสัญญาณ
พี่โชกี้พี่โชไม่ไม่ไม่กูกูกูว่าว่าว่า
งั้นมาไปเลยงั้นมาไปเลยกูมึงขึ้นไปกับ
ใครมีศพแล้วศพกับเพื่อนแล้วศพกับเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพวกมันอยู่เผาพวกมันอยู่เผาไปฆ่า
เฮ้ย
ไปฆ่า
พวกมันอยู่เผาพวกมันอยู่เผาพวกมันอยู่เผา
ใครที่ไม่มีศพไปไปเอาศพ